มาซิ่งรถแถวนี้เนี่ยไม่ใช่รถซิ่งหรอกนูน่นป่าป่าป่า,ปาความมันเทิงอจะช่วยอะไรได้ดูหนังทำไมไม่เลี่ยก เ <c oughs> อ้าคุณมาเร็วช่วยให้ครอบครัวรวมตัวสายฟ้าแลบสวัสดีค่ะพี่หน่อยจ้าฝากเลี้ยงเจ้าบอยให้หน่อยสิสบายมากค่ะพี่วันนี้เจ้าป๊อปก็อยู่บ้านมาเล่นกันสนุกแหละเอ้ามาพน่อย ด้วยปราบพยศเจ้าตัวป่วนคุณพี่หลุดมีเรื่องจะเมาค่ะเรื่องอะไรเหรอคะซีรีส์เมื่อคือน้าหูถะอเอ็ดนะโยนห้ามสปอยพี่ไม่ได้ดูค่ะมันคันตากจุกๆๆๆๆๆอย่าจะแล้วมากอะคุณพี่ทั้งซอยมีใครคันเท่าคุณน้องมีคะมีค่ะอยากเมาเอา,อางี้ดูย้อนหลังได้ค่ะ ช็อตต่อไปเด็ดกว่านี้อีกค่ะนี่พูดถึงว่านางเอกแล้วหน้าตาซื่อซื่อช่วยย้อนเวลามาเมาหมอยอยูแต่กับเพื่อนอะมีพี่ยังไงอะเดี๋ยวพี่เคียร์เองออ ช่วยให้สึกเล็กใหญ่หวานได้ทุกจอตอนที่อยาให้แม่ดูแล้วโอ้ยลักภาษาฝรั่งแม่ฟังไม่รู้เรื่องภาษาไทยละเธอมีดีหลายอย่าง และนั่นเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดเดียวกับเธอเธอไม่ใช่สิ่งเดียวเธอเป็นมากกว่านั้นแกเพี้ยนป่ะเนี่ยไม่ใช่ผมไม่อยากจะบอกแม่ว่าแกชื่ออะไรรักก็นี่แม่รักแม่รักแม่ก็แข่เนี้ยแม่งงว้าไปนอนก่อนนะ ช่วยเปลี่ยนภาษาเล็บให้เป็นรับถึงตรงนี้คงเห็นแล้วนะครับว่าความบันเทิงที่เข้าใจคุณน่ะจะช่วยคุณได้ทุกเรื่องยังไงก็ฝาก3 BB บ i g กิกาทีวีไว้ในอ้อมใจคนไทยด้วยนะครับ